สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวค่ะกับจาดีแล้ววันนี้ก็เป็นเทศกาลวันคริสต์มาสค่ะ เทศกาลวันคริสต์มาสเราก็ต้องมีขนมเนาะประจำเทศกาลนี้คืออะไรเอ่ย ที่เราจะต้องทำต้องทาน เราจะต้องไปซื้อมาฝากผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่คือประจำเทศกาลนี้เลยแหละก็คือขนมเค้กตัวหนึ่งที่เรียกว่าฟรุตเค้กเค้กที่มีผลไม้อัดแน่น ทั้งด้านในเนื้อทั้งด้านบนเลยล่ะ สุดยอดอร่อยมากๆเลย แล้วก็สูตรที่จาดีกำลังจะทำวันนี้เนี่ย เด็ดมาก เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าว่าฟรุตเค้กในสไตล์ของจาดีเนี่ยมีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าส่วนผสมจะมีอะไรกันบ้าง ก็ทั้งหมดเนี่ยแหละเกือบจะเป็นเนื้อเค้กหมดเลย จะมีแค่สองอันนี้ที่เป็นแยมใสตรงนี้ค่ะ กับเป็นผลไม้ตรงนี้ที่เป็นแต่งหน้า เพราะฉะนั้นเราจะดูทั้งหมดกันเลยเนาะก็มีผลไม้ค่ะ ตรงนี้จะดีมีเชอร์รี่ มีส้ม เชื่อมมี ลูกเกดมีเยอะมากคือใครมีผลไม้ชนิดไหนที่เราชอบ ที่เป็นผลไม้เชื่อมเนี่ยก็ใส่ลงมาได้หมดเลย ก็แค่น้ำหนัก ปริมาตร ตามที่จะดีบอกเอาไว้เนาะแล้วก็มีถั่วต่างๆ ตรงนี้ใครชอบเป็นแมคคาเดเมียอัลมอนด์วอลนัทก็แล้วแต่เลยค่ะ ก็คือปริมาตรปริมาณตามที่จะดีบอกไว้ แต่ว่าอยากจะตรงเนี้ยโอ้โหเป็นชนิดเดียวกันหมดเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นรวมๆกันหลายชนิดก็ได้ อันนี้ก็เนาะดูตัวนี้ไว้ ถัดมาตัวนี้เป็นแป้งเค้กค่ะ น้ำตาลทรายแดง มีเนยค่ะจะดีใช้เนยเค็มอีกแล้วตามสไตล์เลยจะดีเนยเค็ม แต่ว่าขอเป็นอุณหภูมิห้อง แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น cinnamon หรือว่าที่เรียกว่าผงอบเชยนี่แหละตัวเดียวกันกลิ่นเขาจะหอมมากถ้าใส่เข้าไปในฟรุตเค้กผงฟูค่ะมีไข่ไก่ มีเหล้ารัมด้วยจะดีใส่เหล้ารัมลงไปเยอะเยอะเหมือนกัน เพราะว่า ความหอมทั้งหมดของผลไม้เนี่ยก็มีส่วนด้วยแหละเหล้ารัมจะอร่อยมาก แล้วก็สุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นผงลูกจันทร์ภาษาไทยนะ หรือว่าเป็น nutmeg ก็ได้เป็น nutmeg powder หาซื้อได้ที่เดียวกับเนี่ยผงชนิดนี้แหละ ซื้อได้ที่เดียวกันก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป สุดท้ายที่แต่งหน้าก็เป็นแยมใสแต่งหน้าค่ะ ก็หาซื้อได้ห้างสรรพสินค้าเหมือนกัน ก็ผลไม้แต่งหน้าตามชอบเลยอันนี้ ใครชอบเชอร์รี่ ใครชอบส้ม ลูกเกดทั้งหมดนี้ค่ะ เข้าไปติดตามชมได้เลยที่ foodtravel.tv อัตราส่วนทั้งหมดที่นั่นได้เลย เราไปลงมือทำเจ้าตัวฟรุตเค้กที่มีผลไม้มากมายนี้กันดีกว่า ไปเลยจ้ะ ค่ะเรามาเริ่มทำตัวเนื้อเค้กกันดีกว่าที่ทำฟรุตเค้กนะเค้กผลไม้ก็อันดับแรกเลยค่ะจะดีจะมีผลไม้ที่เรียงไว้เงี้ยเยอะแยะมากมายหลายชนิดเลยมีถั่วด้วยแหละอยู่ในชามเดียวกันและมีเหล้ารัมค่ะตัวนี้คือถ้าจะถามจะดีนะว่าฟรุตเค้กถ้าเราไม่ใส่เหล้ารัมได้ไหมเดี๋ยวต้องมีคนถามแน่เลย อยากจะตอบจังเลยอะว่าอย่าเลยอย่าทำอย่างนั้นเลยเพราะว่ามันจะไม่ใช่จริงๆอะมันจะกลายเป็นไม่ใช่ฟรุตเค้กแล้วอะไม่ใส่ได้ไหมได้แต่ดีก็มีสูตรสำหรับไม่ใส่เหล้ารัมเหมือนกันแต่ว่ามันความอร่อยไม่ได้จริงๆอะพอเราใส่เข้าไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะแอลกอฮอล์พวกนั้นมันจะระเหยออกไปเองแล้วมันจะกลายเป็นกลิ่นหอมๆที่เอาไว้เชื่อมเพราะว่าผลไม้เชื่อมทั้งหมดเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้น ทานเค้กตัวอื่นแล้วกันนะถ้าจะไม่ใส่เหล้ารัมอะลงเลยค่ะ พูดเยอะเนาะจะดีพูดเยอะอะแล้วก็คนเขานิดนึง คือจะดีจะแช่เขาไว้อย่างเงี้ยแหละไม่ได้แช่ข้ามวันข้ามคืนหรอกแช่ช่วงเวลาทำตัวอื่นเขาก็จะเริ่มซึมละซึมเข้า กลิ่นมัน หอมจริงๆจะดีจะพักเขาไว้ค่ะ เนี่ยแหละแป๊บเดียว พักเขาไว้แค่นี้แหละ ไปทำตัวอื่นต่อเลย ค่ะแล้วก็มาดูขั้นตอนที่2หลังจากจะดีพักตัวผลไม้กับพวกถั่วต่างๆแช่เหล้ารัมไว้แล้วเนี่ยก็มีเนยค่ะจะดีใช้เนยเค็มอย่างที่บอกไปแหละเพราะว่าจะดีไม่อยากให้ต้องมายุ่งยากกับการใส่เกลือไงแบบเฮ้ยใส่เกลือยุ่งยากตรงไหน นั่นแหละก็ไม่ต้องใส่ <laughs> ก็สบายเราเป็น1 step เนาะไม่ต้องเปลืองชงเปลืองชามช้อนตรงช้อนตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เนยเป็นอุณหภูมิห้องนะ คนให้เข้ากันเนี่ยเห็นไหมอุณหภูมิห้องปุ๊บนี่จิ้มนิดเดียวก็ได้ละ คือถ้าเป็นฟรุตเค้กเนี่ยจะดี ไม่ต้องตีให้ฟูเลยแหละเพราะว่าใครเคยเห็นฟรุตเค้กแล้วเนื้อฟูปะล่ะไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่ตีพอเข้ากัน แล้วถ้าเป็นเนยอุณหภูมิห้องแล้วเนี่ยก็จบแล้วอะแค่ ให้แตกจากที่เป็นก้อนเมื่อกี้ก็พอแล้วก็น้ำตาลทรายแดง ไม่ได้ร่อนด้วยแหละ ไม่จำเป็นต้องร่อนเลยถ้ายิ่งมีเป็นแบบเม็ดน้ำตาลเม็ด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 นะตัวนั้นก็ทำให้อร่อยขึ้นในระดับหนึ่งได้ ไม่ต้องร่อนลงไปเลย เดี๋ยวจะดีขอคนให้เข้ากันก่อนละกันเนาะ นิดนึงจ้ะ ค่ะตอนนี้จะดีตีน้ำตาลกับเนยเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ส่วนผสมต่อไปก็คือไข่ค่ะจะลงทีละหนึ่งก็ได้แล้วก็คน ลงสองเลยก็ได้ <laughs> ลงสองเลยก็ได้อุณหภูมิเขาอุณหภูมิเดียวกันไงเขาก็ไม่แยกอยู่แล้วล่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ก็ตีให้เข้ากันสักนิดสักหน่อย นิดเดียวพอเข้ากันแล้วก็จะใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งทั้งหมดลงไปเลยค่ะจะมีแป้งเค้ก ถ้าใครไม่สะดวกร่อนลงไปในนี้แบบน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยจะร่อนลงไปจะลำบากเดี๋ยวหกเลอะเทอะร่อนใส่เป็นชามผสมเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยมาลงในนี้จะได้ทำง่ายขึ้นหน่อยแต่ว่า จะดีลงในนี้ได้มีเป็น ซินนามอนค่ะหรือว่าผงอบเชยแล้วก็ มีผงอีกผงหนึ่งเดี๋ยวนะภาษาไทยผงลูกจันทร์ผงลูกจันทร์นัทเมดผงลูกจันทร์ขอโทษผงลูกจันทร์แล้วก็ผงฟูค่ะ ลงเลย ง่ายไหม คือถ้าเป็นวิธีนี้ถ้าใครทำได้จะง่ายมาก เราไม่ต้องเปลืองอีกหนึ่งชามทรัพยากร ปึ๊บเรียบร้อยแล้ว ก็คนให้เข้ากันค่ะ กลิ่นเขามาแล้วล่ะ เนี่ยแหละ เดี๋ยวพอใส่ผลไม้นะไม่ต้องงงนะคือจริงๆฟรุตเค้ก ต้องเป็นอย่างนี้จริงๆคือผลไม้เขาจะชนะเลิศ แต่ถ้าใครชอบผลไม้น้อยก็ได้แต่มันจะไม่ใช่อ่ะ โอเค ส่วนผสมสุดท้ายแล้วที่เราจะใส่ลงไปแล้วก็จะดีจะไม่ใช้ ตะกร้อแล้วเพราะว่าเขาเข้ากันแล้วส่วนผสมต่อไปที่ใส่ลงไปใช้ตะกร้อเราก็จะคนยาก เราจะใส่ผลไม้ที่เมื่อกี้เราแช่เหล้ารัมเอาไว้ ไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะ3 นาทีป่ะที่จะดีทำทั้งหมดเนี่ยไม่น่าถึงอ่ะ เขาซึมแล้วเห็นปะ ลงเลยแล้วก็ตรงที่เป็นน้ำของเหล้ารัมนะไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมีน้ำขนาดนี้ลงได้ปะลง โลดเลย แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวจะดีจะคนให้เข้ากันอีกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่คนเข้ากันแล้ว ค่ะตอนนี้จะดีก็ผสมคนทั้งหมดให้เข้ากันเรียบร้อยแล้ว จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็เทลงพิมพ์เลยค่ะ จะดีใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม อันนี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม แล้วก็ข้างใน กรุกระดาษไขไว้ด้วยจะได้ถอดพิมพ์ง่ายๆ แต่ว่าจะดีกรุแค่ด้านล่างเป็นสี่เหลี่ยมผ้าไม่ได้เอาขึ้นมาถึงด้านบนไง นี่แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็พ่นสเปรย์ oil หรือว่าทาเนยก็ได้ เขาจะได้แกะพิมพ์ง่ายๆ แล้วก็ลงโลดเลย ผลไม้จะเยอะมากอ่ะ คือฟรุตเค้กอ่ะ ต้องถึงน้ำถึงเนื้อ โกยให้หมด เรียบร้อยเกลี้ยง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเข้าเตาอบ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ชิ้นเขาจะใหญ่นิดนึง จะดีจะเข้าไว้ที่ 35 นาที แต่ว่าถ้าไข่เป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ หรือว่าทำแค่ครึ่งสูตร เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามันจะขึ้นลงนิดนึง ถ้าของจะดี 35 นาทีใช่ไหม ชิ้นใหญ่กว่านี้ปุ๊บก็อาจจะถึง 40 ลองบวกลบนิดนึง ลองเช็คสุกดูก็ได้ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ 175 องศาค่ะ เป็นไฟบนไฟล่างเหมือนกัน แล้วก็ถ้าสุกเมื่อไหร่เราจะกลับมาดูกันอีกทีว่า ทำยังไงต่อไปเดี๋ยวอีกนิดนึง ถ้าอยากจะให้อร่อยจริงๆเลยนะ มันมีอีกทริคนึงแหละจะดีพกเอาไว้ตรงนี้คือหน้าด้านบนมันจะถูกเผาด้วยเตาถูกไหมด้านบนมันก็จะแห้งขึ้นกว่า ปกตินิดนึง คือถ้าฟรุตเค้กจริงๆเขาต้องฉ่ำๆเพราะนั้นจะดีมีเป็นเหล้ารัม เป็นสเปรย์ oil เป็นสเปรย์ <laughs> ขอโทษ พรมข้างบนไปเลยนิดนึง ฮึบได้ละ ฮึบ เนี่ยแหละพรมข้างบนคือถ้าโดนในเตาเนี่ย ข้างบนหน้ามันจะไม่แห้งไม่ได้เนี่ยแหละแค่นี้เข้าเตาเลยแล้วกลับมาอีกทีตอนสุกจ้ะ กลิ่นหอมมากเลยสเปรย์ ค่ะตอนนี้เนี่ยเค้กก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ จะดีเอาวางพักบนตะแกรงจนเย็นได้ที่แล้วเขาเย็นเย็นสนิทแล้วค่ะ แล้วก็มาแต่งหน้าเจ้าตัวฟรุตเค้กกัน ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เขาแบบยังฉ่ำๆอยู่จะดีจะเป็นสเปรย์เป็น เหล้ารัมค่ะ ลงไปอีกนิดนึง ทั่วๆเลย นั่นแหละ แล้วก็เช็ดนิดนึงเพราะว่าจะโดนจาน เช็ดให้จานสะอาดหน่อย ด้านล่างด้วย จะเช็ด โอเค แล้วก็ได้ขั้นตอนการตกแต่งเขาแล้วล่ะ ปึ๊บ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 ค่ะ ก็หลังจากสเปรย์เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาแต่งกันจะดีมี เป็นส้มเชื่อม มีหลายไซส์เลยล่ะ ส้มเชื่อม ใหญ่ไปปะเนี่ย นี่ดีกว่า แล้วก็มีเป็นเชอร์รี่ เป็นลูกฟลิก ผลฟลิกเนาะ ลงไป ชอบแบบใส่ชิ้นๆเต็มๆอ่ะ แล้วก็เชอร์รี่หั่นหน่อย ก็ลง นี่แหละค่ะ ก็ลงไปเรื่อยๆเลยตามความชอบเลย ใครอยากจะใส่อะไรตรงไหนก็ลงจนเต็มเลยล่ะ พูนเลยล่ะ เดี๋ยวจะดีก็จะแต่งลงไปเรื่อยๆค่ะ หรือว่าเราค่อยกลับมาดูอีกทีหนึ่งตอนที่เราแต่งครบแล้วล่ะว่า ออกมาหน้าตาเขาจะน่าทานขนาดไหน ค่ะ ตอนนี้จาดีก็ใส่ผลไม้ลงไปครบแล้วทั้งก้อนแล้วจะให้ดูว่าเนี่ยแหละฟรุตเค้กมันต้องแบบผลไม้ ใส่หนักเข้าไป แล้วก็ทาแยมใส่เลยมันจะเป็นแบบ เงาเงาวิงวิงทำให้เขาสวยขึ้นน่ะ ทาลงไปให้ทั่วๆ โอเค ทั่วแล้ว ทั่วยัง โอเค ทั่วเรียบร้อยแล้ว ขอเช็ดมือก่อนได้ไหมอ่ะ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วล่ะ อันนี้ทิ้งไว้นิดเดียวเขาก็จะเสร็จแล้ว เรียบร้อย ถ้าใครชอบเมนูนี้ค่ะสำหรับคริสต์มาสนี้ ใครอยากทำเป็นฟรุตเค้กทำเป็นของขวัญทำทานเอง หรือว่าจะเป็นปาร์ตี้ก็ได้ ก็เข้าไปหาชมอัตราส่วนสูตรวิธีทำทั้งหมดได้เลยที่เว็บไซต์ค่ะ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยกับ foodtravel.tv จะดีแล้วก็ช่วงเทศกาลดีๆอย่างนี้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสกับขนมอร่อยๆอย่างนี้ก็ นะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ